ตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักคืนนี้ให้ฉันได้อยู่
เขา อยู่ป.6 แล้วนะคะ เวลาถ้าเกิดว่าเป็นสุไหงโกลกนะคะ ฟัง3เพลงนี้จบแล้วไปพบขอให้ครูออน ร้องเพลงบทเพลงนี้ แสงลมละมน เอ มาแล้วน้องมัสลินด้วยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะกับบทเพลงมอบของรางวัลนะคะโดยท่านนายกนะคะเป็น ของขวัญสำหรับเด็กๆคนเก่งในวันนี้นะคะมากนะคะที่ได้เห็นลูกหลานของเรานะคะลูกหลานเราเสริมกิจกรรมทางด้านดนตรีให้กับเด็กๆตลอดไป 2 3กระเป๋า1ใบแสดง2ชุดก็กระเป๋า1ใบนะคะคุณตู้บอกว่าคุณตู้ไม่ได้น้อยใจเลยนะที่